โอ้ บอกเลยว่าโอ้โหแล้ว scatter ออกมาติดติดแบบนี้ฮะดูฮะดูแถวบนนะฮะท่านผู้ชมดูแถวบนนะฮะแล้วได้ตัวคูณมาด้วยนะ yes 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 โดโอ้พระเจ้าดูฮะจังหวะนี้ big win สวัสดีฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้กลับมาอยู่กับผมนะฮะแม็กลอสซิ่งกันอีกแล้วนะคลิปนี้บอกไว้เลยฮะใครที่เป็นสาวกของสล็อต pg นะฮะสล็อตค่าย pg นะรับรองว่าท่านได้สะใจแน่นอนนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะอยากจะมาบอกทุกท่านนะฮะท่านผู้ชมนะเทคนิคดีๆที่ผมจะบอกนะฮะรับรองว่าท่านสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็เอาไปทำกำไรกับเกมที่ตัวเองเล่นได้นะฮะ ซึ่งเกมที่ผมจะเล่นวันนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่กำลังมาแรงมากๆนะของค่ายสล็อต pg นะฮะ นี่ฮะเกมนี้ครับ Ganesha นะฮะ Ganesha Fortune นะฮะเป็นเกมที่เราจะมาสวดมนต์ขอพรพระพิฆเนศนะฮะท่านผู้ชมนะอ่ะมาเรามาดูเทคนิคกันนะครับเรามาดูเทคนิคของ Max Lossing กันนะฮะอันดับแรกนะฮะให้เรานะฮะ กดนะครับกดล้าง bet ล้างหน้าตาของสล็อตที่เราเข้ามานะฮะที่เราเพิ่งเข้ามานะฮะล้างไปของผมจะล้างสักสิบไม้นะฮะอันนี้เทคนิคนี้นะสำหรับคนที่มีเงินทุนนะฮะทุนน้อยทุนมากสามารถนำไปใช้ได้เลยนะการล้าง bet ด้วย bet ที่มันน้อยๆนะฮะนี่นะ อันนี้ได้ยินเสียงดนตรีกันหรือเปล่านะฮะ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงดนตรีกันหรือเปล่านะ มาครับท่านผู้ชมมาดูไม้นี้ฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะสล็อตของค่าย pg นะฮะบอกเลยว่าใครที่ใจร้อนนะฮะรับรองว่าได้นอนวัดแน่นอนนะฮะซึ่งแม็กลอสซิ่งฮะก็ได้ไปนอนวัดอยู่พักหนึ่งแล้วนะเออด้วยความใจร้อนนะฮะอ่ะทุน แปดพัน บาทนะฮะกับ bet มูลค่าที่เราจะเล่นวันนี้นะฮะสองร้อยบาทก็คงจะไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นที่ bet ราคา หนึ่งร้อยบาทแล้วกัน หนึ่งร้อยบาทนะฮะ bet level หนึ่งเลยนะฮะ bet level หนึ่งนะฮะแล้วก็มีทั้งหมดยี่สิบลายนะฮะ อ่ะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีเงินทุนไม่ถึงหมื่นนะอันนี้ผมแนะนำนะครับ bet หนึ่งร้อยบาทเรามาลุ้นกันครับสำหรับเกมนี้นะของเว็บ พี จี List เก้าเก้าเก้า นะฮะเก้าสามตัวนะ เหมือนเดิมครับกด auto spin นะฮะห้าสิบไม้แล้วเราก็มารอลุ้นกันฮะ นี่ฮะรางวัล scatter ของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ บวกมาไม้นี้หกสิบบาทครับท่านผู้ชมแล้วก็ติดกองทรายกองทองมาเออติดกองทองมาจังหวะนี้ บวกตัว Q มาฮะท่านผู้ชม ยังไงต่อ อุ้ย อ้าว level up ด้วยครับอ้าลืมบอกนะฮะสำหรับเว็บนี้นะมีการเก็บเลเวลด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะงงว่าเลเวลนี่สามารถทำอะไรได้นะฮะมันจะสามารถบวกเปอร์เซ็นต์นะฮะเวลาที่เราเล่นระดับสูงๆนะฮะใครที่เลเวลห้าสิบถึงร้อยแล้วเนี่ยรับรองว่ารางวัลแต่ละรายที่ท่านเล่นนี่ มีประโยชน์มากเลยนะฮะมีรางวัลรอท่านอยู่นะโอ้โหวายมาจังหวะเมื่อกี้นะ หกสิบบาทครับแล้วกองทองฮะ ยังไงครับ combo ที่สามมาติดๆฮะ เชโด เชโดมาอีกแล้ว <laughs> อ่ายังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับช่องนี้นะช่องของ Mac Rossing นะฮะวัยรุ่นสายดันนะ อย่าลืมนะฮะปุ่มกดไลค์กด Subscribe นะอยู่ข้างหลังนะฮะขวามือนะขวามือมุมล่างขวามือเพื่อนๆสามารถนะฮะบวกมาหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ เพื่อนๆสามารถนะฮะคลิกติดตาม Mac Rossing ไว้เลยนะจะไปเล่นเกมไหนเดี๋ยวไว้ดูกันนะฮะ แต่วันนี้จะพามาเล่นเกมนี้ก่อนนะจะมามาเล่นเกมดูโอ้ยเสียงมาซะน่าตื่นเต้นเลยนะ Yes Doll <laughs> อ่าท่านผู้ชม อย่าลืมนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งผ่านไปผ่านมานะฮะ วัตถุประสงค์ของเราเป้าหมายของเรานะฮะง่ายๆนะฮะก็แค่เราจะหาตังค์นะฮะไปซื้อล้อแม็กกัน <laughs> พูดแล้วก็ขำเองนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีวัยรุ่นทางชลบุรีด้วยนะฮะดูจังหวะนี้ก่อนนะหน้าสล็อตเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องแม็กต่อนะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ หาเว็บเล่นนะฮะผมแนะนำนะอีกหนึ่งเว็บนะที่ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนก่อนจะไปโฆษณาดูดูฮะ scatter มา scatter ว่ายังไงมาแล้วครับทุกผู้ชมยะดอ เราเข้า free spin นะฮะเราได้ scatter นะฮะใน bet มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะฮะท่านผู้ชมนะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะสำหรับเกมนี้ไม่รู้ว่าจะบวกมาเท่าไหร่นะฮะเชดเชดโด free spin นะฮะแปดไม้นะท่านผู้ชม ไปไปลุยกันไปลุยกันอ่ามีคูณสามไม่ด้วยนะฮะเริ่มต้นที่คูณสามด้วยนะฮะตอนนี้ ยังไงครับบวกมาอีกสามร้อยหกสิบบาทครับจังหวะนี้อ๋อไม่ได้ต่อนะต่อไม่ได้ครับเจมาแบบนี้ครับบวกมาสองร้อยสี่สิบบาท ยังไงฮะ ยังไงฮะเหลือสามไม้สุดท้ายเยโด เยโดบวกมาสามสิบฮะ โอ้โห เข้าทั้งทีนะเข้าทั้งทีนะยังไงโอ้โหแล้วก็พระพิฆเนศออกมาคูณสองครับจังหวะนี้ คูณสิบสองโอ้คูณสิบสองแล้วยังอยู่ครับพระพิฆเนศยังอยู่คูณมาอีกหกครับร้อยแปดสิบบาทไม้เมื่อกี้โอ้โหเกือบสามพันเลยนะ เชด เอาเรื่องครับบอกเลยว่าเอาเรื่อง mega win นะจังหวะนี้ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับท่านผู้ชม โอ้ บอกเลยว่าโอ้โหแล้ว scatter ออกมาติดๆแบบนี้ฮะดูฮะดูแถวบนนะฮะท่านผู้ชมดูแถวบนนะฮะแล้วได้ตัวคูณมาด้วยนะ yes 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 โดโอ้พระเจ้าดูฮะจังหวะนี้ big win แล้วก็ได้แล้วก็ได้ scatter มาอีกสี่ตัวโอ้โหเรียงมาอย่างสวยนะฮะท่านผู้ชมเป็นไงฮะ step การเดิน bet ของผมนะฮะบอกแล้วนะฮะแม็กดอสซิ่งไม่ธรรมดาจริงๆเออ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ฮะมาลุ้นกันต่อคูณสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทเย็ด big win นะท่านผู้ชม นี่ฮะบวกมา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ สำหรับวันนี้นะฮะบอกได้เลยว่า ล้อแม็กของเราเตรียมลงเงาแล้วนะฮะ <laughs> อืม แหมเพิ่งรู้นะฮะว่าถ้าพระพิฆเนศมานะเขาจะบวกตัวคูณให้เราด้วยนะฮะท่านผู้ชม ไม้นี้ฮะสิบหก free spin ฮะบวกมา หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบห้า บาทนะ เยโดพอแล้วครับสำหรับวันนี้นะ โอ้โห มาไม่ถึงฮะมาไม่ถึงสิบนาทีด้วยนะสำหรับเกมนี้นะบอกเลยว่าผมลงสนามมาเล่นนะไม่ถึงสิบนาทีเลยนะเกมนี้นะแล้วก็เงินทุนที่นำมาวันนี้นะไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะซึ่งเราก็บวกมากันให้เห็นเห็นแล้วนะว่าบวกมาหมื่นกว่าบาทเลยนะครับโอ้โห เกมนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมประทับใจนะฮะเพราะว่าเขาแจกรางวัลเยอะแบบนี้นะฮะยังไงเพื่อนๆนะฮะสามารถเข้าไปทดลองเล่นกันได้นะฮะหรือจะฝากเงินตอนนี้นะฮะรับเครดิตฟรีนะฮะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะฝาก หนึ่งพัน บาทรับเพิ่มนะครับห้าร้อยบาทนะฮะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เครดิตนะเอาไปปั่นเกมนี้ฮะลองเล่น step ลองเล่นลายที่ผมแนะนำมาดูนะฮะเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภเหมือนผมนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวัยรุ่นชลบุรีทั้งหลายนะสำหรับวัยรุ่นที่ติดตามแม็กลอสซิ่งนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กันนะไปแล้วครับ